สวัสดีค่ะ วันนี้ ขยับปากจะพาทุกคนมารู้จักกับพระนางศุภยาลัตพระราชินีองค์สุดท้ายของพม่า ซึ่งประวัติศาสตร์ได้บันทึกถึงความโหดร้ายของพระนาง ว่าเป็นคนที่มีใจเลือดเย็นอย่างที่สุด เดิมแล้ว พระนางมีเชื้อสายสามัญชน เนื่องจากยายเป็นคนธรรมดา เป็นแม่ค้าขายของอยู่ในตลาด อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าจักไกแมง ซึ่งมียศเป็นเจ้าชายขณะนั้น ยังไม่ได้ครองราชย์ ได้ตกหลุมรักแม่ค้าหน้าสวย จนคว้าเธอมาเป็นนางสนม ไม่นานเจ้าชายก็ได้ขึ้นครองราชย์ นางก็ได้เป็นพระมเหสีเอก นามว่า พระนางนันมาดอเมนู หลังจากนั้นเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกสาว ชื่อสิงพยุมชิง ซึ่งมีความหมายว่า นางพญาช้างเผือก เมื่อโตเป็นสาว ก็ได้เป็นพระมเหสีตำหนักกลางในพระเจ้ามินดง ตำแหน่งพระมเหสีตำหนักกลาง มีคำเรียกภาษาพม่าว่า อเลนันดอ ชื่อนี้จึงกลายเป็นชื่อที่รู้จักกันทั่วไป พระนางอเลนันดอซึ่งเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้ามินดง ได้มีธิดาร่วมกันสามพระองค์ ซึ่งคนโตก็คือ พระนางศุภยาจี คนกลางคือพระนางศุภยาลัต และคนที่สามคือพระนางศุภยาเล พระนางศุภยาลัตที่เรากำลังจะกล่าวถึงนี้ มีนิสัยเหมือนพระมารดา คือเป็นคนเจ้าเล่ห์ทะเยอทะยาน ใจร้าย พระเจ้ามินดงบิดาของพระนางศุภยาลัตนั้น คิดไว้ว่าจะให้เจ้าฟ้านยองยานกับเจ้าฟ้านยองโอ๊กขึ้นครองราชย์ เนื่องจากทั้งสองคนมีความสามารถ และเรียนจบโรงเรียนฝรั่ง ฉลาดและเข้มแข็ง เหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่ง แต่พระนางอเลนันดอร์เห็นว่า ถ้าเก่งกล้าเกินไป จะควบคุมได้ยาก จึงเสนอเจ้าชายสีป่อที่อ่อนแอกว่า เพราะบวชเป็นพระมาตลอด เป็นคนหัวอ่อนเชื่องช้า พระเจ้ามินดงเป็นคนที่เกรงใจพระนางอเลนันดอร์มาก ตอนนั้นจึงไม่ได้ตัดสินใจให้ใครเป็นรัชทายาทอย่างเด็ดขาด จนกระทั่งพระเจ้ามินดงป่วยหนัก ไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว พระนางอเลนันดอร์ได้เรียกพวกเสนาบดีมาประชุม ประกาศแต่งตั้งให้เจ้าชายสีป่อเป็นรัชทายาท และได้ไล่จับบรรดาเจ้าฟ้าและขุนนางในฝ่ายอื่น ที่ไม่ใช่พวกพ้องของตัวเองเข้าคุก เมื่อพระเจ้ามินดงสวรรคตแล้ว ก็ให้เจ้าฟ้าสีป่อขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งพม่า พระนางอเลนันดอร์ได้คิดหมายไว้ว่า จะให้ธิดาคนโตได้เป็นคู่ครองกับพระเจ้าสีปอ แต่เมื่อข่าวไปถึงหูลูกสาวคนรองอย่างพระนางศุภยาลัต พระนางก็ไม่นิ่งเฉย ด้วยความทะเยอทะยาน พระนางได้ฝ่าด่านทหารเข้าถึงเนื้อถึงตัวพระเจ้าสีปอ จนได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีแห่งพระเจ้าสีปอ พอเสร็จงานพระบรมศพพระเจ้ามินดง ซึ่งก็ใช้เวลาเพียงเจ็ดวัน พระนางศุภยาลัตทรงโปรดให้จัดงานปอยหลวงขึ้น สามวันสามคืนอย่างสนุกสนาน เพื่อให้ชาวเมืองมาเที่ยวงาน ให้ลืมความทุกข์ความโศกเศร้า แต่ความจริงแล้วก็เพื่อจะกลบเกลื่อนแผนการสังหารหมู่ที่พระนางได้เตรียมไว้ เมื่อฟ้ามืดก็ได้เริ่มแผนการสั่งฆ่า บรรดาเจ้าพี่และเจ้าน้องของตัวเอง รวมถึงเจ้าจอมมารดา ขุนนางและบริวารของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้หญิง ก็โดนประหารไปด้วย ส่วนพระเจ้าสีปอนั้น ถูกมอมเหล้าจนเมาไม้ไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น หรืออีกในหนึ่งคือพระองค์ทรงรู้ถึงแผนการทุกอย่าง แต่ทรงดื่มให้เมา เพื่อไม่ต้องรับรู้ถึงเหตุการณ์ตอนนั้น เพราะตัวเองไม่สามารถขัดใจพระนางศุภยาลัตได้ การสังหารหมู่ต้องใช้เวลาถึงสามวัน เพราะต้องลงมือฆ่าเฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น เมื่อตกเย็นฟ้ามืด ผู้คนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวงาน ละครเริ่มออกโรง ดนตรีปี่พาทย์บรรเลงดังได้ที่แล้ว ก็จะช่วยกลบเสียงโหยหวนของผู้คนที่กำลังเผชิญกับความตาย ทั้งเสียงร้องขอชีวิต หวีดร้องด้วยความกลัว และความเจ็บปวด ว่ากันว่า คืนนั้น หมาเห่าหอนทั้งคืนจนขนลุกกันเลยทีเดียว ทุกศพถูกฝังไว้ในหลุมใหญ่หลุมเดียวกัน ที่ขุดรอไว้ท้ายวัง หลังจากนั้นเจ็ดวัน ซากศพก็ขึ้นอืด เกิดแก๊สดันดินที่กลบหลุมไว้ ส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั้งเมือง ทำให้พระนางศุภยาลัตโมโหมาก สั่งให้เอาช้างมาเดินเหยียบจนดินยุบ แต่ก็ยุบลงไปเพียงชั่วคราวเท่านั้น พอแก๊สสะสมตัวได้ใหม่ ก็ดันดินขึ้นมาอีกรอบ กลิ่นเน่าก็ออกมาอีก ต้องเอาช้างมาเดินเหยียบอย่างนี้อยู่หลายวัน สุดท้ายพระนางทนไม่ได้ สั่งให้ขุดเอาซากศพใส่เกวียนไปฝังอย่างนอกเมือง ความลับเลยแตก ชาวบ้านชาวเมืองรู้กันทั่ว ส่วนการหมดอำนาจของพระนางศุภยาลัตนั้น พระนางไม่พอใจที่อังกฤษให้ค่าสัมปทานป่าไม้น้อย และฝรั่งเศสทำท่าเหมือนจะเสนอให้มากกว่า รวมกับมีการกล่าวหาว่า อังกฤษลักลอบตัดไม้เยอะเกินกว่าที่ได้รับสัมปทาน พม่าเลยสั่งปรับอังกฤษอย่างหนักถึงหนึ่งล้านรูปี อังกฤษก็ไม่พอใจยื่นประท้วง แต่พม่าไม่ยอม ตอนนั้นพระนางศุภยาลัตคิดว่าตัวเองมีฝรั่งเศสหนุนหลัง แต่ต่อมาเกิดเรื่องเข้าจริงๆ ฝรั่งเศสก็วางตัวเป็นกลาง วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด อังกฤษก็เริ่มส่งข้อเรียกร้องขั้นเด็ดขาด อย่างเช่น ให้อังกฤษเป็นคนควบคุมนโยบายการค้าการเดินเรือของพม่าทั้งหมด ซึ่งถ้าไม่ได้ก็จะทำการรบกับพม่า ขณะนั้นอังกฤษได้ยึดทางใต้ของพม่าได้แล้ว พระนางศุภยาลัตตัดสินใจสู้รบกับอังกฤษ พระเจ้าทีบอก็ตามพระทัยมเหสี จึงสั่งให้เตรียมพลไปรบ อังกฤษก็เคลื่อนพลเข้ารบ จากย่างกุ้งบุกไปตามลำน้ำอิระวดีถึงมันดาเลย์ ใช้เวลาแค่ สิบสี่ วัน ก็ยึดเมืองหลวงได้ ซึ่งนอกจากอาวุธของอังกฤษที่พม่าเทียบไม่ติดแล้ว เหตุผลที่สำคัญที่สุด คือ ประชาชนไม่คิดจะต่อสู้ เพราะไม่รู้จะสู้ไปเพื่ออะไร เนื่องจากรัฐบาลของพระเจ้าสีป่อโดยพระนางศุภยาลัตกดขี่พวกเขามาตลอด บ้านเมืองจึงขาดความสามัคคีอย่างหนัก พระเจ้าสีป่อและพระนางศุภยาลัตถูกเชิญออกนอกประเทศ ไปกักกันที่เมืองมัทราชประมาณ สองถึงสาม เดือน และหลังจากนั้นถูกส่งไปประทับถาวรที่เมืองรัตนคีรีประเทศอินเดีย พระนางศุภยาลัตได้ทะเลาะกับพระมารดา ซึ่งก็คือพระนางอเลนันดอร์ จนพระนางอเลนันดอร์ขอกลับไปพม่า ซึ่งอังกฤษก็ยอม และพระนางอเลนันดอร์ก็สิ้นพระชนม์ที่พม่า ส่วนพระเจ้าสีปอและพระนางศุภยาลัตนั้น อยู่ที่อินเดียนาน สามสิบเอ็ด ปี จนพระเจ้าสีปอสิ้นพระชนม์ที่นั่น พระนางศุภยาลัตจึงได้รับอนุญาตให้พาลูกสาวไปอยู่ย่างกุ้ง หลังจากพระนางศุภยาลัตกลับคืนสู่พม่า ก็ทรงเคียดแค้นขุนนางพม่าที่ได้เปลี่ยนฝ่ายไปเข้ากับอังกฤษ พระนางกล่าวโทษพวกเขาอยู่เป็นประจำ มีฝรั่งเขียนเกี่ยวกับพระนางไว้ว่า เมื่อพระนางแก่ตัวแล้ว ก็รู้สำนึก ทรงสงบเสงี่ยม สุภาพ น่าสงสาร พระนางเสียฟันทั้งหมดของตัวเอง และทรงเลี้ยงหมาไว้เป็นเพื่อน เมื่ออายุได้ หกสิบห้า ปี ก็สิ้นพระชนม์ งานศพก็จัดอย่างเรียบง่ายเหมือนคนทั่วไป เป็นยังไงบ้างคะ กับชีวิตเรื่องราวของพระนางศุภยาลัต ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องขยับปากด้วยนะคะ